ขอบสนามจับมือกับสปริงนิวออนไลน์ขอนำเสนอรายงานสถานการณ์โควิด สิบเก้า ประจำวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม โดยวันนี้นะครับประเทศไทยรายงานพบผู้ติดเชื้อรายใหม่ หก รายทำให้ยอดผู้ติดเชื้อสะสมอยู่ที่ สามพันสิบห้า รายรักษาหายส่งกลับบ้าน สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบหก รายเหลือผู้ที่ยังรักษาตัวอยู่โรงพยาบาล หนึ่งร้อยหกสิบสาม รายและยอดผู้เสียชีวิตคงเดิมอยู่ที่ ห้าสิบหก ราย และวันนี้นะครับนายแพทย์ทวีสินวิษณุโยธินโฆษกสบคนะครับได้เผยว่ามาตรการผ่อนปรนระยะที่สองอย่างไม่เป็นทางการจะคลายล็อกสามธุรกิจได้แก่ หนึ่ง กิจการกิจกรรมด้านเศรษฐกิจและการดำเนินชีวิตประจำวัน สอง กิจกรรมด้านออกกำลังกายหรือด้านการดูแลสุขภาพ สาม กลุ่มอื่นๆรู้ผล สิบห้า พฤษภาคมนี้ และนายแพทย์รุ่งกิจกิจผาติโฆษกสธนะครับหวั่นว่าโควิด สิบเก้า ระบาดระลอกสองหลังตอนนี้ประชาชนเริ่มประมาทไม่ป้องกันตัวเองเสียแล้ว และวันนี้นะครับมุนแจอินประธานาธิบดีเกาหลีใต้นะครับได้สั่งเฝ้าระวังการเผยแพร่ระบาดระลอกสองหลังตอนนี้พบยอดผู้ติดเชื้อใหม่เด้งกลับมาสูงสุดในรอบหนึ่งเดือนสูงถึงสามสิบสี่ราย และยอดผู้ติดเชื้อในรัสเซียนะครับทะลุ สองแสน รายเป็นที่เรียบร้อยวันนี้ขึ้นแทนเป็นอันดับสามของโลกโดยยอดผู้ติดเชื้อใหม่สูงกว่า หนึ่งหมื่น รายด้วยจำนวน หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกร้อยห้าสิบหก รายส่งผลให้ตอนนี้นะครับรัสเซียมีผู้ติดเชื้อไปแล้ว สองแสนสองหมื่นหนึ่งพัน รายโดยยอดผู้ติดเชื้อทั้งหมดทั่วโลกวันนี้นะครับอยู่ที่ สี่ล้านสองแสนหนึ่งพันสิบสี่ รายเสียชีวิต สองแสนแปดหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยห้าสิบสอง รายหรือประมาณ หกจุดเจ็ดหกเปอร์เซ็นต์ รักษาหาย หนึ่งล้านห้าแสนสองพันหกร้อยเจ็ดสิบ รายหรือประมาณ สามสิบห้าจุดเจ็ดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และก็ติดเชื้อกันทั้งหมด หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ประเทศรวมเขตปกครองพิเศษครับ ซึ่งสิบประเทศที่มียอดผู้ติดเชื้อสูงสุดวันนี้มีดังนี้ครับ อันดับหนึ่งสหรัฐอเมริกา หนึ่งล้านสามแสน ราย อันดับที่สองสเปน สองแสนหกหมื่นสี่พัน ราย อันดับที่สามรัสเซีย สองแสนสองหมื่นหนึ่งพัน ราย อันดับที่สี่สหราชอาณาจักร สองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน ราย อันดับที่ห้าอิตาลี สองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน ราย อันดับที่หกฝรั่งเศส หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นหกพัน ราย อันดับที่เจ็ดเยอรมนี หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นหนึ่งพัน ราย อันดับที่แปดบราซิล หนึ่งแสนหกหมื่นสองพัน ราย อันดับที่เก้าตุรกี หนึ่งแสนสามหมื่นแปดพัน ราย และอันดับที่สิบอิหร่าน หนึ่งแสนเก้าพัน ราย ส่วนไทยเราหล่นมาอยู่อันดับที่หกสิบหกนะครับ ติดเชื้อ สามพันสิบห้า ราย เสียชีวิต ห้าสิบ รักษาหาย สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบหก ราย และนี่คือรายงานสถานการณ์โควิด สิบเก้า ประจำวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคมพบกับผมได้ใหม่วันพรุ่งนี้ วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ เบลขอบสนามรายงาน